วันนี้เราจะพามาหาหน่อไม้ไปต้มนะคะ
เอาไว้ ไปต้มจิ้ม ดูดิ น่ากินไหมอะ เล็กๆอ่ะ
อันนี้จะเป็นหน่อไม้เล็ก เวลาเขาไปเผาหรือไปต้มอะค่ะ
กำลังน่ากินเลยอ่ะ
ไม่ขม
นี่เอา ถ่ายตอนขุดเนี่ยนะ ไม่เคยขุดหน่อไม้เลยเนี่ย เคยแต่สับ เคยแต่เอามีด
ได้ไหม
โอ้ หักก็ไม่เป็นไร
หักก็ไม่เป็นไร นี่ค่ะ กำลังต้มจิ้มน้ำพริกอร่อยเลย
มาตรงนี้ ตรงนี้เล็กเกินนะ โอ้
<laughs>
จะเหม็นขาด
ฝั่งนี้ก็ไม่มีแล้วเหรอ
มีแต่อันนี้
นี่ พาด
จะเอาไง โอ้ โห อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ ทำไมมันเป็นแบบเนี้ย จะได้พอจิ้มน้ำพริกไหมเนี่ย
มันขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มีไหมฟัง เออ ไม้ตี
<laughs> โอ้ยเนาะ สอง เห็นไหมล่ะ
เห็น อันนี้ด้วยอันนึง
ไหน
นั่น เห็นไหม นี่
เออ นี่รอยไม่หักอ่ะ โอ้โห เสียงมันไม่เข้าหรือมันแข็งวะ
แม่เขาปล่อยไว้ให้มันสูงกว่านี้นะ แต่เราสองคนไม่มีผักกิน พี่มันต้องหักเอาแล้วแหละ
เออ
เอาเสียมมาทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอามาใส่มะพร้าว
เฮ้ย ข้างในนั่นไงสองอัน ต้องหักเอานะ
นี่หนูได้อันใหญ่
นี่ก็ได้อันใหญ่
นี่ อันนี้ต้องหักออกเนาะ
เอาทิ้งนะ นี่แต่สวยไหม
ปาดสวยอะ
สองอัน สองหน่อ
มันถ่ายไม่ถึงหรอกตรงนั้น
สวยไหมเนี่ย
สวยมาก
ตอบแล้วก็ถ่ายปก ก่อน
ตรงนี้
ตะแคง
ถ้าฝั่งนี้จะเป็นแตงค่ะ
ส่วนแตง
เป็นสวนแตง นู่นนะคะ แตงใหญ่ อยู่อีก ร่องหนึ่งค่ะ ทางนี้ก็จะเป็น
นี่เนาะ
หน่อไม้
เอามือเอาเลย
ตัวอะไรอ่ะ
แมลงอะไร
ไม่รู้
<laughs> เจ้า ตกใจหมด เล็ก มันอยู่ข้างในอ่ะ เอายาก ดูดิ เฮ้ย จะเอายังไงเนี่ย
อันนี้มันก็ค่ะ ทอดมดอย่างเดียวเลยอะ
เอาไม่ได้แล้วนะ เอาได้แต่ตรงนี้
เอาได้ไหม นี่ค่ะเพื่อนๆ พวกเรามีความพยายามมาก ที่จะกินหน่อไม้ หน่อไม้นี้เขา ไม่ขมค่ะ
ทางนี้มีไหม
ทางนี้
ไม่หัวฟัง
ฟัง มีไหม
มีอันนึง
อันนี้มันจะมีอันเล็กๆ
น่าจะหมดแล้วแหละ
ตรงนั้นน่ะเสียดายเนาะ
ถุงอ่ะเนาะ ถุงอ่ะ เยอะอยู่นะ เยอะอยู่เด้อ
พอได้กิน กับน้ำพริก
นี่ น่าอร่อยมากอันเนี้ยเนาะ
ใช่
ว้าว เอาไปทำแกงนะหน่อไม้นะ แกงเปิดนะ
ใช่
ทุบๆๆน่ะ
เอาไว้ให้เรากินกับ พวกกับข้าวที่ว่าเป็นรสเผ็ด
นี่แม่กินน้ำพริกปลาร้า แบบเนี้ย ใช่ไหมที่น้ำพริกอะไรที่ป้าตัก
น้ำพริกปลาร้าสด
จ้าเดี๋ยวจะเอาไปไว้ต้ม จ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า